การพุ่งชนกันในอวกาศ มันเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงและส่งผลต่อชีวิตในจักรวาล จากการชนเล็กๆน้อยๆไปถึงการกระแทกด้วยความเร็วสูง แรงดึงดูดทำให้ทุกสิ่งเคลื่อนไปมาตลอดเวลาในอวกาศ ดังนั้นสิ่งต่างๆจึงต้องชนกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ อุกกาบาตดาวหางกาแล็กซี่และดาวเคราะห์ คือวัตถุที่มีส่วนในเหตุการณ์ที่รุนแรงเหล่านี้ แม้แต่การพุ่งชนจะรุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างมาก เราก็อาจมีที่มาจากพวกมันเช่นกัน ดาริน รากอซีนกำลังหาคำตอบเรื่องการชนกันในอดีตที่แสนยาวนานที่เกิดขึ้นไกลออกไปในอวกาศ รากอซีนจำกัดการค้นหาไปที่หินสีเทาเปล่งปลั่ง มันเป็นสิ่งที่เหลือจากการชนที่รุนแรง ของวัตถุใหญ่ยักษ์สองชิ้น ชิ้นใหญ่สุดมีขนาดเท่ากับดาวพลูโต หินขนาดใหญ่ที่มีชื่อ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด นี้ เป็นสมาชิกของกลุ่มดาวจากการพุ่งชนที่โคจรอยู่เลยดาวเนปจูนออกไป
กลุ่มดาวจากการพุ่งชนเป็นกลุ่มวัตถุที่มีรูปร่างขนาดและมุมโคจรคล้ายกันมากครับขณะที่เคลื่อนไปรอบดวงอาทิตย์พวกมันจะอยู่เป็นกลุ่มแน่นตามวงโคจรเพราะมันมาจากวัตถุเดียวกัน
วัตถุที่มาจากดาวเดียวกันควรประกอบด้วยสารคล้ายๆกัน ดังนั้นการศึกษาองค์ประกอบและพิสูจน์ได้ว่าพวกมันคล้ายกัน เราจะรู้ว่ามันมาจากแหล่งที่มาเดียวกัน
เมื่อหลายพันล้านปีก่อน สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด และกลุ่มของมัน เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุขนาดยักษ์ที่มีขนาดกว่า หนึ่งพัน ไมล์ วัตถุขนาดยักษ์นี้อยู่ในไคเปอร์เบลต์ ดินแดนสำหรับวัตถุที่ไม่ได้กลายเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะชั้นนอก แต่ในขณะนั้นไคเปอร์เบลต์เต็มไปด้วยวัตถุที่กระจัดกระจาย หินเคลือบน้ำแข็งนี้ในที่สุดก็พุ่งชนกับหินอีกก้อนหนึ่งที่มีขนาดครึ่งหนึ่งของมันด้วยความเร็วประมาณ สามพัน ไมล์ต่อชั่วโมง แรงกระแทกทำให้เกิดพลังงานเท่ากับระเบิดอะตอมหมื่นล้านลูก มันยังทำให้เศษน้ำแข็งขนาดใหญ่จากวัตถุนั้นกระจายออกมาแต่ละก้อนมีขนาดตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ไมล์ไปจนถึงขนาดเม็ดเล็กๆ ชิ้นส่วนที่แตกออกมาบัดนี้กลายเป็นสมาชิกของกลุ่มดาวจากการพุ่งชนที่มี สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด เป็นชิ้นที่ใหญ่สุด
เรามากันที่สนามยิงเป้าบิน เพราะแนวการเคลื่อนที่ของเศษเป้าหลังจากถูกยิงมันคล้ายมากกับวงโคจรที่สมาชิกกลุ่มนี้เคลื่อนไปนะครับ เมื่อมันถูกยิง ชิ้นส่วนกระจายออก แต่พวกมันไปตามทิศทางเดียวกันขณะที่มันร่วงลงมา
ในกรณีของ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด แรงกระแทกทำให้มันหมุนอย่างรวดเร็ว เหมือนกับเครื่องเล่นในสวนสนุกโดยหมุนหนึ่งรอบทุกๆสี่ชั่วโมง
มันถูกชนด้านข้างแล้วมันหมุนไป และเนื่องจากมันหมุนเร็วมาก จึงทำให้มันยาวขึ้น มันดึงตัวเองออกและเอ่ม มีรูปร่างเหมือนลูกฟุตบอลเพียงแต่ว่ามันเหมือนฟุตบอลที่คุณปล่อยลมออกบางส่วนและบี้มาที่ด้านหนึ่งดังนั้น สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด เป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่หมุนเร็วที่สุดที่เรารู้จักที่หมุนอยู่ในระบบสุริยะไม่มีสิ่งไหนเหมือนมันอีกแล้วครับ
นักดาราศาสตร์ดาวเคราะห์ไมค์บราวน์ได้ทำการสำรวจ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด อย่างจริงจัง ซึ่งเป็นวัตถุที่ใหญ่สุดและสว่างที่สุดในไคเปอร์เบลต์
มันสว่างมันใหญ่แต่มันยังแวววาวด้วยครับเพราะเราคิดว่าเมื่อการพุ่งชนเกิดขึ้นน้ำแข็งส่วนใหญ่หลุดออกไปและวัตถุรอบๆมันแล้วก็มันปล่อยให้ชั้นน้ำแข็งบางล้วนๆอยู่บนหินก้อนนี้และนั่นคือเหตุที่มันแวววาวกว่าสิ่งอื่นๆเพราะมันมีน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ติดอยู่ครับ เออผมคิดว่า สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด เป็นวัตถุใหญ่ที่สุดในอวกาศที่เกิดการชนและก่อตัวเป็นกลุ่มขึ้นผมเชื่อจริงๆว่ามันเป็นการชนครั้งใหญ่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในส่วนนอกของระบบสุริยะในประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะเลย
แรงกระแทกไม่เพียงทำให้เกิด สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด และกลุ่มของมัน มันยังทำให้เกิดดวงจันทร์สองดวงด้วย
เรากำลังค้นหาพวกมันอยู่และ ราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุในไคเปอร์เบลต์มีดวงจันทร์ แต่วัตถุพวกนี้ทั้งหมดที่เราดูอยู่มีเพียงไม่กี่ดวงที่มีดวงจันทร์มากกว่าหนึ่งดวง
กล้องดูดาวอินฟราเรดบอกขนาดของวัตถุเหล่านี้ โดยการวัดความร้อนที่มันส่งออกมา แม้ว่า สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด จะใหญ่กว่าสมาชิกที่ใหญ่สุดรองลงมา หนึ่งร้อย เท่า กลุ่มที่แตกกระจายนี้ก็ยังมีวงโคจรคล้ายๆกัน
ชิ้นส่วนยังอยู่ด้วยกันและติดตามกันไปในวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นนักดาราศาสตร์สามารถระบุกลุ่มที่ถูกพุ่งชนได้โดยการมองดูลักษณะของวงโคจร เช่นระยะจากดวงอาทิตย์ วงโคจรเป็นวงรีมากแค่ไหน
เมื่อคุณยิงปืนลูกซองกระสุนจะพุ่งออกไปในแนวคล้ายๆกับกระสุนหลักมันเป็นอย่างเดียวกันในกลุ่มดาวที่ถูกชนในระบบสุริยะซึ่งไปตามวงโคจรเดียวกันหลังการพุ่งชนกับที่วัตถุแรกเริ่มของมันไปและนี่คือวิธีที่เราใช้ระบุมันครับดังนั้นหลังจากการชนเกิดขึ้นมันจะมีวงโคจรต่างไปเล็กน้อยไม่เหมือนนักวิ่งบนลู่ซึ่งจะวิ่งบนเลนของตน ซึ่งต่างก็วิ่งด้วยความเร็วใกล้ๆกันเพราะเลนต่างๆก็มีความยาวต่างกันเล็กน้อยหลังจากช่วงหนึ่งถ้าคุณมองดูลู่วิ่งนักวิ่งแต่ละคนจะอยู่คนละที่ของลู่วิ่งนั่นก็เหมือนกับกลุ่มวัตถุนี้ในตอนนี้ดังนั้นแม้ว่าพวกมันจะไม่อยู่ชิดกันวันนี้ตอนที่เราดูมัน เรายังสามารถระบุแต่ละอันได้ในด้านของวงโคจรวิธีที่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์
นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่า สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด จะเกิดการชนอีกครั้งในที่สุดหรือไม่ ดูเหมือนว่าเนปจูนกำลังดึงมันด้วยแรงดึงดูดซึ่งจะเปลี่ยนวงโคจรของมันในที่สุด
ในอีกร้อยล้านปีมันจะเกือบตัดกับวงโคจรของดาวเนปจูนถึงจุดนั้นมันจะยากที่จะเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนปจูนอาจเหวี่ยงมันเข้ามาในระบบสุริยะวงในหรืออาจเหวี่ยงออกไปและหลายสิ่งอาจเกิดขึ้นได้ครับ
วัตถุต่างๆถูกกระแทกออกจากไคเปอร์เบลต์เป็นระยะ และลอยมาสู่ระบบสุริยะวงใน หินน้ำแข็งเหล่านี้กลายเป็นดาวหางเมื่อมันมีหางยาวที่เป็นน้ำแข็งและฝุ่น เมื่อเคลื่อนมายังดวงอาทิตย์ของเรา
ในที่สุดมันจะเคลื่อนเข้ามาอาจจะมายังดาวพฤหัสถึงตอนนั้นดาวพฤหัสจะเหวี่ยงมันเข้ามาในระบบสุริยะไม่มีใครเคยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวัตถุขนาดเท่า สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด ชนดาวพฤหัสขึ้นมา
แต่ดาวหางที่เล็กกว่าเคยถูกพบว่าชนดาวก๊าซยักษ์ดวงนี้มาแล้ว ในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กล้องดูดาวอวกาศฮับเบิลสังเกตเห็นเหตุการณ์ที่น่าตะลึง เศษดาวหางกลุ่มหนึ่งที่ชื่อชูเมเกอร์เลวีเก้าพุ่งเข้าชนดาวพฤหัสด้วยความเร็ว หนึ่งแสนสามหมื่น ไมล์ต่อชั่วโมง ชิ้นดาวหางที่ใหญ่สุด ทำให้เกิดแรงระเบิดขนาด หกล้านเมกะตัน พวกมันพุ่งชนดาวพฤหัสราว ยี่สิบ ครั้งทุกๆ เจ็ด ชั่วโมง จนกระทั่งพวกมันสลายไปหมด จุดที่กระแทกทำให้เกิดรอยบนผิวของดาวพฤหัส ซึ่งบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่รุนแรง นักวิทยาศาสตร์อาวุโสของ เจ พี แอล ดอน เจลแมน ได้วิเคราะห์เหตุการณ์ชูเมเกอร์เลวีเก้านี้ การกระแทกของชูเมเกอร์เลวีเก้าเป็นสิ่งที่ทำให้สาธารณะและชุมชนวิทยาศาสตร์รับรู้ในด้านที่ว่าการชนในอวกาศเกิดขึ้นเป็นระยะระยะและพลังงานที่มันสร้างขึ้นนั้นมหาศาลจริงๆเป็นสิ่งดีที่มันชนดาวพฤหัสไม่ใช่โลกของเรานะครับเพราะน่าจะเป็นปัญหาใหญ่มากบนโลก หากชูเมเกอร์เลวีเก้าชนโลก มันจะทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่สุดราว สี่สิบ ไมล์ ลูกใดลูกหนึ่ง ก็ทำลายเมืองใหญ่ได้ และดันฝุ่นขึ้นมากพอที่จะบังแสงอาทิตย์ได้หลายเดือน ดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในระบบสุริยะวงนอกและมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์อื่นๆรวมกันมันจึงรับการชนมากมายซึ่งอาจมาถึงโลกหากไม่มีมันดังนั้นพี่ชายของเราดาวพฤหัสจึงคอยดูแลเราอยู่ ดาวพฤหัสทำหน้าที่เหมือนผู้รักษาประตูในอวกาศแต่มันจะสามารถเปลี่ยนทิศทางของ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด ได้หรือไม่หากมันหลุดจากไคเปอร์เบลต์และพุ่งตรงมาสู่โลก
เป็นไปได้เช่นกันที่มันอาจชนดาวพฤหัสเหมือนชูเมเกอร์เลวีเก้าวัตถุนี้มีขนาด สองพัน เท่าของสิ่งที่เคยชนดาวพฤหัสชูเมเกอร์เลวีเก้านะครับดังนั้นนี่จะเป็นการระเบิดที่เหลือเชื่อในท้องฟ้ายามค่ำคืนมันจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดที่คุณเคยเห็นได้ซึ่งใหญ่กว่าพระจันทร์เต็มดวงอย่างน้อยก็หางของมัน
เนื่องจากวัตถุจากการพุ่งชนเป็นสิ่งยากที่จะมองหานักวิจัยจึงต้องการศึกษา สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด และญาติๆของมัน
เรารู้เกี่ยวกับกลุ่มวัตถุจากการพุ่งชนในไคเปอร์เบลต์น้อยกว่า นั่นก็เพราะเรารู้จักสมาชิกไคเปอร์เบลต์น้อยกว่าที่เรารู้จักอุกกาบาตค่ะ ดังนั้นจึงมีการวิจัยที่ผ่านมาเพื่อพยายามหาวัตถุจากการพุ่งชนในไคเปอร์เบลต์น้อยกว่า
ในทุกวันนี้เรารู้จักเพียงกลุ่มวัตถุพุ่งชนกลุ่มเดียวในไคเปอร์เบลต์พวกมันหาได้ยากมากและระบุได้ยากและเราโชคดีมากสำหรับ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด และกลุ่มของมัน เรากำลังเร่งมือที่จะหาวิธีมองหากลุ่มพวกนี้เพิ่มขึ้นเพราะพวกมันต้องอยู่แถวนั้นเราเพียงไม่รู้วิธีหามัน
เช่นเดียวกับเป้าบินนี้ครับ สมาชิกใน สองพันสาม ของ อี แอล หกสิบเอ็ด ยังคงอยู่ในวงโคจรเหมือนกันทุกวันนี้ เราสามารถติดตามมันได้และเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับประวัติของไคเปอร์เบลต์และการชนของมัน
ปริศนาอย่างหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือการชนของ สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด เกิดขึ้นเมื่อใดกันแน่
เราคิดว่าสามารถดูว่าวัตถุอยู่ที่ไหนตอนนี้และพยายามคิดย้อนเวลากลับและหาว่าเป็นตอนไหนที่เกิดการชนครั้งใหญ่ขึ้น ที่เราเดาคือคำตอบคงจะใกล้เคียงกับช่วงเริ่มต้นของระบบสุริยะ
สองพันสาม อี แอล หกสิบเอ็ด และกลุ่มของมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่โกลาหลที่สุดในประวัติศาสตร์ระบบสุริยะของเรา ตอนที่การพุ่งชนเกิดขึ้นมากมายท่ามกลางดวงดาวยามค่ำคืน ตั้งแต่แรกเริ่มการพุ่งชนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นปกติในจักรวาล พวกมันก่อให้เกิดจักรวาลส่วนใหญ่ของเราและในขณะเดียวกันก็ทำลายบางส่วนไปด้วยพร้อมๆกัน
การชนกันคือวิธีหนึ่งในการสร้างดาวเคราะห์หากไม่มีการชนกันเราจะไม่มีดาวเคราะห์เกิดขึ้นเลยคุณเริ่มจากอนุภาคเล็กๆมากซึ่งแต่ละอันพุ่งชนกันจนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นกระทั่ง คุณได้ดาวเคราะห์ขึ้นมาในขณะเดียวกันการพุ่งชนก็ทำลายดาวเคราะห์ได้ด้วย
ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราถูกสร้างขึ้นในยุคที่เรียกว่า Heavy Bombardment ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน และการพุ่งชนไม่ได้หยุดลงหลังจากยุค Heavy Bombardment กว่า หกร้อย ล้านปีต่อมา ระบบสุริยะของเราเผชิญกับการชนกันอย่างสูง ในยุคที่เรียกว่า Heavy Bombardment ช่วงปลาย หินที่ลอยมา ซึ่งเล็กเกินกว่าจะเป็นดาวเคราะห์ เริ่มเล่นเกมบิลเลียดจักรวาล โดยพุ่งชนและกระดอนจากดวงดาวอื่นด้วยพลังอันมหาศาล
มีเศษวัตถุปลิวไปทั่วหมดดังนั้นจึงเกิดการชนขึ้นมากมายหลุมอุกกาบาตที่คุณเห็นบนดวงจันทร์มาจากยุคแรกๆนั้นตอนที่ระบบสุริยะกำลังก่อตัวอยู่
และดวงจันทร์ของเราเผยเห็นว่ายุคนั้นปั่นป่วนแค่ไหนบนโลกเรา
เราสามารถคำนวณได้ระดับหนึ่งโดยดูจากหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ว่าเราถูกชนโดยวัตถุขนาดใหญ่ราวหกไมล์บ่อยแค่ไหน
ในช่วงปลายๆของยุค Heavy Bombardment เราโดนอุกกาบาตขนาดหลายร้อยไมล์พุ่งเข้ามาชนโลกด้วยวัตถุเหล่านั้นสามารถทำให้มหาสมุทรระเหยได้และทิ้งรอยแผลไว้ในจุดที่มันชนทำให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงกว่าที่จะมีชีวิตใดอยู่รอดได้